เนี่ยเราไปบอลโลกแล้ว
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ผมไม่ได้พูดกันแน่กันแหนว่ามวยไทยจะไปบอลโลกอะไรไม่ใช่
ครับผมก็ไม่ได้อะไรแต่ผมไม่ค่อยได้ยิน
<laughs>
<laughs> มวยไทยไปบอลโลกอยู่แล้ว
ครับผมมวยไทยไปมวยโลกสิ
อ๋อมวยไทยไปบอลโลกครับผม
<laughs> ครับ กำลังไล่มาอย่างสวยงามนะครับทางด้านของอองตวนบินโตครับ
เดี๋ยวท่าย่างสามขุมครับ
ก็ฝากไปด้วยนะครับ ช่วยกันสนับสนุนครับ
ครับ
ในนโยบายรัฐบาลที่บอกว่าลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับ
ครับ อือฮึ
ก็ฝากมวยไทยไว้ในอ้อมใจผู้บริหารด้วยแล้วกัน
ครับ
นะครับขึ้นชื่อว่าคนไทยก็ต้องเรียนรู้มวยไทยก่อนเป็นอันดับแรกแหละ
ครับ
จะมีกีฬาหลากหลายชนิดกีฬาบนโลกนี้จะมีอะไรที่ดีน่าชื่นชมอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องให้เด็กไทยรู้จักมวยไทยซะก่อน
เชิดหน้าชูตาได้เลย
ครับ
นะครับ เป็นศิลปะการป้องกันตัวด้วยนะฮะเป็นกีฬาด้วย
ครับแล้วก็ได้สุขภาพด้วย
แล้วก็ โดยเฉพาะภาพยนตร์หลายๆเรื่องเอามวยไทยแล้วเนี่ยสอดแทรกเข้าไป
ใช่แล้วนะครับ
หลายอย่างที่ผมเล่นอยู่นี่ก็มวยไทยล้วนๆเลย
เรื่องอะไรฮะ
เรื่องชาติพยัคฆ์
พี่นกฉัตรชัย
ถูกต้องอีกเรื่องหนึ่งนายขนมต้มเอามาทำใหม่อีก
ครับผม
โอ้โหนี่เอามวยไทยเข้ามาล้วนๆเลย
ครับ
ผมเล่นด้วยเกี่ยวกับเรื่องมวยนี่ผมถนัดมาก
เหรอฮะ
ครับใครจะจัดใครผู้จัดจากเรื่องมวยนี้เชิญเลย ครับ
ยังว่างยังคิวว่างอยู่ใช่ไหมโอ้โหนี่คุณงกมากเลยนะคุณสมจิตนะวันนี้คุณไม่สบายคุณยังมาเลยครับ
คิวว่างอยู่คิวว่างอยู่ คิดถึงแฟนมวยครับ
อ๋อเหรอฮะนี่ว่าโดนเมียบังคับ
ครับขออนุญาตไอตั้งหนึ่งทีครับ
ครับ
<coughs> เริ่มอยู่ครับ
ก็กำลังไหว้ครูดูนะครับก็เรียนนะครับว่าเรื่องของการไหว้ครูเนี่ยก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าเป็นการรำลึกถึงครูบาอาจารย์
ครับ
นะครับรำลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เรานี่แหละ
การสร้างสมาธิแล้วการยืดกล้ามเนื้อด้วยสมัยก่อนนี่จะชกกันตามลานวัด
นะครับ ใช่แล้ว
หรือไม่ต่อหน้าพระที่นั่งก็จะเดินสำรวจไปเวทีว่าเอ้ยพื้นดินเนี่ยมันมีหินไหม
ครับ ครับ
มีก้อนหินมีดินมีทรายมีกรวดไหม
ครับ
ต้องดูเอาตีนเขี่ยดูแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อไปทำสมาธิไปข่มคู่ต่อสู้ไป
ครับ ใช่แล้วนะครับและอีกก็อย่างอีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการวอร์มร่างกายด้วย
ครับ
นะครับเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้วนะครับมีความกตัญญูรู้คุณอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ อือฮึ
สิ่งต่างๆที่นำเสนอออกมาก็มีทั้งความอ่อนช้อยสวยงามแล้วก็ความแข็งแรงแข็งแกร่งควบคู่กันไปด้วย
นะ จริงๆแล้วการเรียนมวยไทยเนี่ยสามารถเรียนไหว้ครูแข่งขันแล้วได้แล้วตอนนี้ฮะ
ครับ
มาเรียนได้เลยฮะ โอ้โหนี่ใช้เวลา3 นาทีกว่าการไหว้ครูคุ้มค่าครับสวยงาม
ครับผมเอาละครับมวยไทยนี่ไม่ใช่เฉพาะไทยไฟท์ของเรานะครับก็ยังมีที่สนามมวยเวทีราชดำเนิน
ครับ
นะครับมีโควต้าในการจัดวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสสนามมวยเวทีลุมพินีก็มีโควต้าในการจัดวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์
อือฮึ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่
ครับเนินนี่มีวันอาทิตย์อีกวันหนึ่ง
มีวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งราชดำเนินโควต้านี่4วัน
ครับ ครับ
ลุมพินีนี่3วันนะครับลุมพินีก็อยู่ที่ รามอินทรากิโลเมตรที่2 ราชดำเนินก็อยู่ที่ถนนราชดำเนินถนนประวัติศาสตร์ของคนไทย
ครับ อยากให้คนไทยไปดูกัน
ไปดูกันครับ
นะครับ
อ่ะ มีข่าวแจ้งมานะครับ
ว่าไงครับ
ข่าวด่วนเลยครับคุณสมจิตครับยิ่งกว่าแฟลชนิวของเราอีก
เป็นไงฮะ เป็นยังไงครับ
นะครับเขาบอกว่าทางด้านของแก้วรุมจองกับอิคิวซังกอรุ่งธนเกียรติครับ
อ้าวทำไมอ่ะ แต่งงานกันเหรอ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ลงไปต่อยกันต่อยก4ข้างล่างนะฮะ
ทำไม
ทีมงานของเรานะครับ
บอกว่า
ที่โจนพรัตน์นี่ แจ้งมาว่ามีการ
โปรด่วนมาเลย
rematch อีกครั้งหนึ่ง
เอาละครับคนบ้าเจอคนบอแล้วครับงานนี้
มี rematch อีกครั้งหนึ่ง นะครับบ้าบอนี่เจอกันแน่นอนครับ
สนุกแล้วครับงั้น
21 พฤศจิกายนครับที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน จังหวัดนครปฐม
เอาละใครอยู่
พบกันแน่นอน
ใกล้เคียงก็มาดูกันมาเชียร์กันนะครับ
ครับผมเอาบนเวทีกันก่อนเลยนะครับรูปร่างสูงยาวเหลือเกินนะครับนักชกจากเยอรมันครับ ขยับเข้าหาครับทางด้านของเจ้าอองตวนนี่ความเป็นมวยมีมากกว่าอยู่แล้วครับ สารอตพยายามฟันศอกขวาออกแข้งซ้าย ถีบซ้ายครับอองตวน สภาพร่างกายนี่ไม่แน่ใจว่าอองตวนนี่เต็ม 100% หรือยังนะครับหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บ
ครับ
ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็หายไป 2-3 ครั้งเลยทีเดียวนะครับ
ครับแล้วล่าสุดก็ไปชกที่ นราธิวาส
ครับผม
นะฮะ นี่น่าจะกลับมาสัก 80% ได้แล้วครับ แม่ข้อเท้าหักนะคุณยายป๋อง
ครับ
รักษานานหน่อยครับ สาวๆก็เอาใจช่วยครับ มันเกิดผิดยุคผิดสมัยครับผมเนี่ย
ถ้าเกิดคุณสมจิต
ขนาดตาดีอย่างนี้แล้วโอ้โหพระเอกชัดๆ
<laughs> เอาแทงขวาพยายามแทงขวาคืนครับอองตวนครับ กำปั้นแม่พยายามจะใช้กำปั้นนะครับ ซารอต
แต่ก็เป็นผลดีของผมนะครับที่ผมออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้
ครับผม
อย่างนั้นบอยปกรณ์กับณเดชน์จะไม่ได้เกิดสิครับ
ใช่ครับน่าสงสาร
ครับผมสงสารผมเนี่ยแหละครับ
ครับผม <laughs> ถูกต้องแล้วครับ
มาดูมวยดีกว่าครับ คู่แรก
ตัดล่างครับ
โอ้โหนี่พี่มอง แม่ บินไปถึงนู่นเลย อยู่กับพระท่านสุวัสดิ์ครับ
ครับนี่ก็ไปเชียร์ทุกสนามนะครับเพราะว่าพระท่านสุวัสดิ์เดินทางไป
ทุกสนาม ครับ ใช่ครับ
ครับ ถีบซ้ายฮะ ยังไม่ค่อยเร่งนะครับยกแรกครับ
ตอนนี้ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุก SMS นะครับที่ส่งมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ นี่บอกว่าไป ทำชื่อเสียงให้ประเทศเรื่องวัฒนธรรมไทย
ครับ
นะครับ แสดงว่ารู้และเข้าใจแล้วครับว่ามวยไทยไม่ได้เพียงเฉพาะเรื่องของเกมการต่อสู้บนเวทีอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ก็พาประเพณีวัฒนธรรมต่างๆไปอวดชาวโลกด้วย
คือสิ่งที่เห็นก็คือบนเวทีเนี่ยเป็นของไทยหมดไม่ว่าจะเป็นการไหว้การรอยยิ้มการขอโทษการให้อภัยกัน
ครับ
เนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม
ก็ทุกอย่างครับ ชกนับ1 2 3 4ก็ไม่ได้นับ 1 2 3 4 5 นะครับ
ครับ
ต้องอะไรต้องเป็นไทยทั้งหมดเลย
หยุด
หยุด
ไม่มีสต็อป หยุด
หยุด
ชก
แยกชกอะไรอย่างนี้นะครับ
แยกชก
หมดยกที่1ครับยังไม่เร่งจังหวะเท่าที่ควรนะครับพักกันก่อนสักครู่เดียวครับ
ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดย อีซูซุ ปั๊มน้ำลัคกี้โปร
ขอบพระคุณผู้บริหารจากไทยทีวีสีช่อง 3 นะครับคุณประสานมาลีนนท์ครับรองประธานกรรมการบริหารบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดคุณประวิทย์มาลีนนท์กรรมการบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดคุณอมพรมาลีนนท์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด คุณสมรักณรงค์วิชัยรองกรรมการผู้จัดการและรักษาการผู้จัดการฝ่ายผลิตรายการครับ
ครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ก็เรียกว่าเติมเต็มความสุขทุกอย่างเลยนะครับไทยทีวีสีช่อง 3 ไม่
ให้
ว่าจะเป็นเรื่องของข่าวสารความรู้ความบันเทิงและก็กีฬาโดยเฉพาะกีฬาอนุรักษ์แบบกีฬามวยไทย
ครับ ครับโดยเฉพาะไทยไฟท์จากเมืองช่อง 3ถ่ายทอดทุกเดือนนะครับได้ชมกันสดๆถึงบ้านเสิร์ฟถึงบ้านครับ
ครับผม ใช่ครับอย่างที่ผมเรียนไปแล้วครับนี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นกับเมืองไทยแล้วก็มวยไทยของเรานะครับ
ครับ
การมีไทยไฟท์เกิดขึ้นมานะครับทำให้ เรียกว่าคนที่ไม่เคยสนใจก็รู้อยู่ว่าเป็นมวยไทยเป็นกีฬาประจำชาติแต่ว่าไม่เคยดูมวยไทยเอาซะเลยเนี่ยหันมาดูมากยิ่งขึ้น
ครับคือวันนี้พี่น้องชาวปากช่องพี่สมจิตยิมเองเนี่ยบอกว่าจะเปิดช่อง 3 รอดูเลย
ครับผม
บอกว่าจะมาบรรยายไทยไฟท์เนี่ยโอ้โหเปิดช่อง 3 รอดูเลยเพราะว่า
โอ้ใช่
คือเด็กๆอ่ะอยากดูมวยไทยไฟท์ตอนเนี้ย
ครับ ที่อุบลบ้านผมก็ดูกันทั้งจังหวัด
ว่าอยู่บนนะฮะ
ครับอยู่อุบลครับทำไมหน้าไม่ให้ล่ะฮะ
โอ้โหบ้านนอก บ้านนอกมากเลย ดูมวยดีกว่าครับผม
เอาละครับเดินต่อ
ไม่อยากดูนะ โอ้โหแข้งซ้ายออกแล้วครับแข้งซ้ายออกแล้วครับ
แข้งซ้าย ซาลอตนี่พยายามเน้นที่กำปั้นนะครับ
ยับดีครับวันนี้ ยับยาวๆสวยแล้วออกแข้งซ้ายสวยครับอองตวน นี่ครับแข้งซ้ายธรรมชาติสวยแข้งซ้ายอีกทีครับ
เดินเข้าหาแต่ว่าอองตัวนี่พยายามติดเบรกคู่ต่อสู้ด้วยหมัดกระแทกนะครับหรือว่าหมัดแยบนี่เองครับ
ครับ ซ้ายสวยครับ
หมัดแยบนี่นอกจากทำให้คู่ต่อสู้เจ็บปวดแล้วยังสร้างจังหวะและก็เป็นการเบรกเกมคู่ต่อสู้ด้วยโอ้โหเจอกับปั้นขวาของซาลอตขวาตรงๆครับ แต่ว่าอองตวนโต้ด้วยแข้งซ้ายคืน
โยก แหมช่อง3ของเราเนี่ยมีอะไรดีๆให้เยอะครับในช่อง 3 SD ก็ไทยไฟท์ช่อง 3 HD ก็ห้องหุ่น
ครับ
โอ้โหละครที่กำลังมาแรง ดูทีวีที่บ้านดูสองเครื่องเลย
ครับ
ครับ
ส่วนผมนี่ต้องไปดูย้อนหลังนี่ครับติดครับ
อ๋อห้องหุ่นใช่ไหม แหม
กระแทกหมัดซ้ายครับอองตวนครับ วันนี้นี่ ต้องบอกว่า ทางด้านของอีกท่านหนึ่งเลยนะครับที่สำคัญยิ่งยวดกับไทยไฟท์
ครับ
ท่านพลตำรวจโทศักดาเตชะเกรียงไกรนะครับผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจสำคัญยังไงเพราะ สนามต่อไปเนี่ยไปจัดที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน
ครั้งหน้า ครับ ครับ
21 พฤศจิกายนนะครับพี่น้องแฟนหมัดมวยครับ
โอ้ยไม่ถึงเดือนนะครับ
ครับ
เจอกันอยู่แล้วครับ
แข้งซ้าย
วันนั้นพี่น้องได้เจอเราที่เวทีสดๆเลยนะครับ
มีใครอยากเจอหรือเปล่าไม่รู้ฮะ
โอ้เยอะครับ
<laughs> แข้งขวาโอ้โหเจอแข้งซ้ายแข้งขวานี่เอียงเลยนะครับซาลอดครับ พยายามเน้นไปที่หมัดนะครับแต่ว่าดูแล้วแหม ขานี่ชาวต่างชาตินี้ขาเขาไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่
ออกอาวุธช้ากว่าเรานะครับตอนนี้ช้ากว่าเราจังหวะเนื้อเนี่ยฮะอองตัวนี่สามารถเลือกเตะได้เลยครับ
ครับ เนี่ยครับคือถ้าเกิดเตะเจาะยางอย่างเดียวนี่ ไม่น่าจะรอดนะครับทางด้านของซาลอดครับ
คือออกอาวุธช้าอองตัวก็มองเห็นหมดครับ เตะซ้ายนี่ครับซ้ายดีสุดซ้ายอีกทีครับแหมหมดยกครับ พักครู่เดียวครับ
เดินเข้าไปโดนแล้วครับเดินเข้าไปโดนครับเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่เดียวครับ
ร่วมส่งเสริมมวยไทยโดย เครื่องดื่มตราช้าง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กลับมาติดตามกันต่อนะครับแหม่กำลังเข้มข้นทีเดียวนะครับเดินทางมาถึงยกที่3ครับมีภาพสวยๆในยกที่2ให้ได้ชมกันครับ แกจะทำอะไรครับ
ยังไงฮะ
จะฟ้อนจะเซิงหรืออะไรฮะ
นี่มันดึง replay กันยังไงครับ
คือจังหวะมันไม่ได้นะครับเมื่อสักครู่
ครับ
หรือว่าเราโดนทีมงาน
ทีมงานเขา replay ภาพครับ
อ๋อ เราโดนหลอกสิครับแบบนี้
ใช่สิครับ
เอาแข้งซ้ายของอองตวนครับ คือวันนี้ถ้าเกิดอองตวนนี่พยายามเน้นที่ช่วงล่างหน่อยนี่ผมเชื่อว่าซาลอตนี่จะรอดยาก
ครับ
แต่มวยไทยนี่มันประมาทไม่ได้นะครับคือดูแล้วเหนือกว่าเขาเยอะๆแต่บางทีไปโดนอะไรเปรี้ยงปร้างเข้ามานี่มีโอกาสหงายท้องได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับบางครั้งก็ต้องออกอาวุธตามเกมนะฮะ
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ของเวียดนามนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานี่แน่นอนว่า
ครับ
คุณนพพรวาทิน
ครับ
หรือว่าพี่มดของเรานี่ประธานอำนวยการจัดการแข่งขันชกมวยไทยโลกไทยไฟนี่ขอบสนามแน่นอน
ครับ
พระท่านสุวัสดิ์ลิปตะพันลบนะครับประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันชกมวยไทยโลกไทยไฟก็เดินทางไปด้วย
ครับ
รวมไปถึงท่านพลตำรวจโทศักดาเตชะเกรียงไกร
ครับ
ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับที่บรรจุเอามวยไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในการเรียนการสอนในหลักสูตรของโรงเรียนนายร้อยตำรวจด้วยเนี่ย
ผมก็เคยไปสอนครั้งหนึ่ง
ครับผม
อยู่ที่นั่นฮะที่ เขาชะโงกนะครับ
คือมันเป็นเรื่องดีด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใช้ปืนมาโป้งเปี้ยงนะครับแล้วก็ตำรวจนี่ทำงานประชิดกับประชาชนด้วย
ครับ ระยะประชิดนี่ต้องมวยไทยแหละฮะ
ระยะประชิด ครับผม
ครับการทุ่มทับจับหักหรือการเข้าล็อกคู่ต่อสู้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ประโยชน์เยอะครับมวยไทย
ครับ
มาดูยก3ครับอองตวนจะทำอย่างไรกับคู่ต่อสู้ในวันนี้ครับ
เจอเจาะยางคืนครับ แข้งประสานแข้ง เอา แข้งซ้ายครับอองตวนก็ไม่เร่งนะครับอุ้ยแข้งซ้ายนี้ครับแม่ซ้ายอีกทีหนึ่ง
โอ้ย
โอ้โหแกเตะไปแต่ละครั้งนี่สะเทือนเลยครับดูครับ
ตอนนี้เปลี่ยนการแล้วครับเตะซ้ายธรรมชาติแล้วครับ
คือเตะเอียงนะครับคุณสมจิต
ครับ
ไม่ใช่คนเตะเอียงนะครับคนโดนเตะนะเอียงครับ
โดนเตะทีเขาเอียงทีครับ ป้าบเข้าไป
ดูครับ นี่ขนาดยกขาบังยกแขนบังนะครับแต่ว่าด้วยแรงเหวี่ยงของอองตวนนะครับอ้าวเจอเข่าขวาครับอองตวน
โอ้โหแข้งซ้าย
เสียงดังเพี้ยเลยนะครับนี่เรายังได้ยินเลยนะครับ โอ้ทีปากครับทีปากแล้วครับอย่างนี้ครับโมโหไหมครับอองตวน
นะฮะซ้ายล้วนๆ
ดูแล้วร่างกายยังไม่เข้าที่เข้าทางครับอองตวนปินโตครับ
ยังเร่งไม่เร่งเท่าไหร่นะถือว่าต่อยถนอมถนอมตัววันนี้
ครับ
ประคองประคอง
นี่ครับโดนเจาะล่างก็แหมมีอาการสะดุ้งเหมือนกันครับ
โอ้โหแข้งซ้าย
คือมวยไทยนี่ก็ซ้อมมากก็เจ็บน้อยครับซ้อมน้อยก็เจ็บเยอะ
ถูกต้องครับความฟิตเท่านั้นแหละครับถึงจะเจ็บน้อยที่สุดครับ
ถ้าเกิดไม่ฟิตเลยเนี่ยไม่ซ้อมเลยนี่โดนเตะตายครับ
อ่วมครับ
เพราะฉะนั้นนี่ไม่มีใครอยากให้ตัวเองโดนเตะตายอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นการที่จะขึ้นเวทีแต่ละครั้งนี่ร่างกายต้องดี การเตรียมตัวต้องพร้อม
การฝึกซ้อมถึงบำรุงถึง
ครับ
นะครับ
ต่อยไม่โดนครับซาลอต แม่ ก็เดินด้วยหัวใจแหละครับตอนนี้ซาลอตครับเดินเข้าไปโดนแข้งครับ แข้งซ้ายแล้วครับ จะออกแข้งขวาคืนก็วืดไปครับนี่ครับเดินเข้าไปเจอแข้งซ้ายครับ เจอต่อยขวาลำตัวครับอองตวนเขาก็มีดีแทบจะทุกอย่างแล้วนะครับ ต่อยมวยก็เก่งหน้าตาก็ดีครับ แข้งซ้ายอีกแล้วครับหมดยกที่3ครับ
โอ้โหครับนี่ก้มกราบกันครับ นี่นะฝรั่งก็อ้าวกราบด้วยนี่
ครับ ก็กลับ
หัวใจของนักกีฬา
ครับอายุห่างกัน2ปีนะครับ ซาลอตนี่
Put your hands together for both fighters, please,
22ครับอองตวน 24
ครับ
guys.
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาด้วยประการทั้งปวงแหละครับแบบนี้ครับแต่ว่าต้องดูการชูมืออย่างเป็นทางการ
เพราะว่า
24,000 คนครับ
ตอนนี้อยู่ที่สนาม
ครับแล้วก็ข้างนอกอีกประมาณ 3,000 4,000 คนนี่โอ้เห็นบอกว่าตอนนี้เพิ่มจำนวนคนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีจอ LED ขนาดยักษ์ให้ได้ชมกัน
ครับ ผมว่าคน20,000 กว่าคนนี่มอเตอร์ไซค์ออกไปที่มอเตอร์ไซค์หายประมาณ10 คันได้ มอเตอร์ไซค์เยอะจริงๆ
ดูภาพช้าๆนะครับที่เราประมวลมาครับเชิญครับคุณแมทธิวครับ
And after 3 rounds of action, the winner is France Antoine Pinto.
ก็เป็นไปตามความคาดหมายนะครับ
ครับ
เพราะอองตวน3 ยกก็ออกอาวุธได้